ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา วันนี้เรามีรถยนต์ที่น่าสนใจมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ Tata Tigor สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นรถยนต์ซีดานขนาดคอมแพคจาก Tata Motors แบรนด์ชั้นนำจากอินเดียที่กำลังมาแรงในประเทศไทย มาดูกันเลยครับ Exterior Tata Tigor สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับการออกแบบที่ทันสมัยและมีสไตล์มากยิ่งขึ้น ด้านหน้าเป็นกระจังหน้ารูปแบบใหม่ พร้อมไฟหน้ารูปทรงเพรียวบางเลดและกันชนที่ได้รับการออกแบบใหม่ ด้านข้างมีเส้นสายที่ไหลลื่นและล้ออัลลอยใหม่ที่เพิ่มความสปอร์ต ขณะที่ด้านหลังมีไฟท้ายเลดและกันชนใหม่ที่เพิ่มความทันสมัยให้กับรถ Performance สำหรับขุมพลัง Tigor สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร Revotron ให้กำลังสูงสุด แปดสิบหก แรงม้า และแรงบิด หนึ่งร้อยสิบสาม นิวตันเมตร พร้อมเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ เอ เอ็ม ที ขับขี่ได้อย่างราบรื่นทั้งในเมืองและบนทางหลวงพร้อมประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้น Interior ภายในห้องโดยสารของ Tigor สองพันยี่สิบห้า ออกแบบได้ทันสมัยและกว้างขวางพื้นที่ค่อนข้างโอโถงรองรับผู้โดยสารได้อย่างสบายมีหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto จอแสดงผลดิจิตอล ระบบปรับอากาศอัตโนมัติและเบาะหนังสังเคราะห์ระดับพรีเมียม นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ท้ายรถขนาด สี่ร้อยสิบเก้า ลิตร เพื่อความสะดวกในการเก็บสัมภาระ Safety Feature ด้านความปลอดภัย Tata Tigor สองพันยี่สิบห้า ได้รับการรับรองความปลอดภัยจาก Global เอ็น ซี เอ พี ถึง สี่ ดาวพร้อมระบบความปลอดภัยมาตรฐานเช่นถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี กล้องมองหลัง ระบบควบคุมเสถียรภาพการเข้าโค้ง และที่ยึดเบาะเด็ก ISOFIX เพื่อความมั่นใจในการขับขี่ทุกครั้ง Prices ราคาของ Tata Tigor สองพันยี่สิบห้า ในอินเดียเริ่มต้นที่ประมาณ หกจุดห้า แสนรูปี หรือประมาณ สามแสน บาทสำหรับประเทศไทยเรายังรอการประกาศราคาอย่างเป็นทางการ และจะอัปเดตข้อมูลให้ทราบเร็วๆนี้ เอาโรสำหรับวันนี้เราขอสรุปสั้นๆกับ Tata Tigor สองพันยี่สิบห้า ที่มีความโดดเด่นในหลายด้าน หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปหน้าครับ